ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตร Channel ทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านครับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับก็จะมาแนะนำสินค้านะครับเกี่ยวกับการเพิ่มผลผลิตหรือว่า เพิ่มน้ำหนักของข้าวกันนะครับครับในช่วงนี้ก็อยู่ช่วงของประมาณปลายเดือนมีนาคมปี 2566 นะครับข้าวในระยะนาปรังรอบแรกของเกษตรกรทั่วประเทศตอนนี้มีกันอยู่เกือบทุกรุ่นเกือบทุกรุ่นนะครับหลายรุ่นหลายท่านเกษตรกรก็ทำการเก็บเกี่ยวกันไปแล้วนะครับเก็บเกี่ยวกันไปแล้วแล้วก็มีบางท่านชุดใหญ่เลยทางอีสานตอนนี้กำลังใส่ปุ๋ยรับท้องหรือว่าปุ๋ยหมากกันนะครับแล้วยังมีบางกลุ่มนะครับปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนเมษายนนี้ก็จะทำการทำนาปรังรอบที่2กันนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำสินค้าเกี่ยวกับการ เพิ่มน้ำหนัก เร่งเมล็ดเต่งนะครับในข้าวว่าจะทำยังไงให้ได้ผลผลิตที่ดีครับสำหรับข้าวนี่มีตั้งแต่ข้าวอายุสั้นอายุยาวกันนะครับ ในวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือเป็นการฉีดข้าวในระยะ ตั้งท้องและก็ระยะการเร่งเต่งโดยเฉพาะเลยนะครับเร่งเต่งนี่เพื่ออะไรเป้าหมายหลักสุดก็เพื่อเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับข้าวของชาวนากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับข้าวปลูกข้าวนาปรังนะครับมีข้าวอายุ90วันถึง100วัน100วันถึง120วันแล้วก็130วันถึง140วันข้าวนาปรังก็มี3ช่วงอายุที่ผมบอกไปนะครับในวันนี้ที่ผมจะแนะนำเนี่ยเป็นช่วงการใช้ยาที่ช่วยในการเร่งเต่งโดยเฉพาะเลยนะครับเราจะใช้ได้ในระยะข้าวตั้งท้องขนาดใหญ่หรือว่าทางอีสานนี่ก็เรียกว่าในระยะยิงแขวนะครับหรือทางภาคกลางนี่เรียกว่ากำลังเริ่มกำลังจะออกรวงหรือกำลังเริ่มโพเพนะครับในระยะนี้เราจะช่วยในการเร่งเมล็ดเต่งแล้วก็เพิ่มน้ำหนักได้เป็นอย่างดีแล้วอีกระยะหนึ่งก็คือในระยะของหลังจากข้าวสลัดเกสรนะครับหลังจากข้าวสลัดเกสรนี่จะเริ่มมีการสร้างแป้งนะสร้างน้ำนมกันในระยะนี้นี่เป็นระยะที่เหมาะต่อการฉีดเพื่อการเร่งเต่งและเพิ่มน้ำหนักได้ดีที่สุดเลยนะครับครับสินค้าที่จะมาแนะนำในใช้ในช่วงนี้ก็ ตัว ที่เราแนะนำก็คือถ้าเป็นข้าวมานใหญ่หรือข้าวตั้งท้องใหญ่เลยเราจะแนะนำตัวซิโก้เคสตรองโกรนะครับซิโก้เคสตรองโกรนะครับก็คือเป็นชุดนี้เลย นี่ นะครับอันนี้เป็นชุดซิโก้เคสตรองโกรนะครับชุดนี้นี่ครับ ชุดซิกโกเคสตรองโกรนี่เราจะแนะนำให้ฉีดในระยะข้าวท้องใหญ่หรือระยะข้าวตั้งท้องนะใกล้ที่จะออกรวงแล้วนะทางอีสานเรียกว่าระยะยิงแขวนะครับในระยะนี้นี่ข้าวนี่เตรียมพร้อมที่จะออกรวงนะครับจะต้องมีการสะสมพวกแป้ง ตัวหลักๆเลยแล้วก็ตัวฟอสฟอรัสนะครับเพื่อการออกรวงที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เกสรตัวผู้ตัวเมียนะทำให้การผสมติดนี่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับซิกโกเคทำให้ข้าวในออกรวงได้พร้อมๆกันแล้วออกรวงได้สุดนะครับออกรวงได้สุดรวงเลยนะครับไม่มีคารวงแน่นอนในนี้ก็คือจากซิกโกเคนะครับส่วนตัวที่2ก็เป็นปุ๋ยน้ำสตรองโกรนะปุ๋ยน้ำสตรองโกรในสูตรที่เราใช้นี่จะเป็นสูตรของ4 24 26นะ4 26นี้4 24 26นี้ก็คือตัวหน้านี่4เนี่ยไนโตรเจนนี่ในระยะนี้เราจะไม่ค่อยเน้นเรื่องของไนโตรเจนแล้วนะครับเพราะว่าข้าวนี่เตรียมตัวมาสมบูรณ์เต็มที่เลยนะครับตัวที่2ก็คือ24เป็นตัวฟอสฟอรัสนะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดการออกรวงนะเกสรตัวผู้ตัวเมียเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ทำให้การผสมติดดีขึ้นแม้ว่าข้าวนี่จัดเป็นพืชที่ผสมตัวเองก็ตามนะครับถ้าเราทำให้เกสรตัวผู้ตัวเมียนี่แข็งแรงนะครับรังไข่มีการผสมกันดีนี่การติดก็จะดีแล้วก็เมล็ดข้าวก็จะเต่งเต็มนะครับและตัวสุดท้ายเลยคือ26ตัวโพแทสเซียมตัวนี้นี่มีความสำคัญกับทุกระยะของข้าวโดยเฉพาะในระยะข้าวตั้งท้องและการเพิ่มน้ำหนักนะครับตัวนี้ให้มาถึง26นี่คือสตรองโกร4 24 26เทคโนโลยีการผลิตจากเยอรมันปลอดจากคลอไรด์เลยนะครับนี่ก็คือตัวสตรองโกรนะครับนี่เป็นตัวที่2นะครับส่วนตัวที่3ก็คือตัวสตรองซิงค์นะครับสตรองซิงค์เนี่ยเป็นตัวธาตุอาหารสังกะสีที่ช่วยในการ กระตุ้นการทำงานของข้าวนะทำให้ทุกส่วนของข้าวนี้ตื่นตัวทำงานได้ดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่มีเทคโนโลยีการผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีนะ1ขวดนี้ได้ถึง10ไร่นะฮะนี่คือสตรองซิงนะฮะ เราหลังจากนั้นเราก็จะมีตัวแถมขึ้นมาทุกครั้งที่เราซื้อสกุลสตรองโกรงเราก็จะแถมตัวอูเมสตรีมนะฮะเป็นตัวกระตุ้นการทำงานของ อาหารของพืชทุกชนิดกระตุ้นให้ข้าวเนี่ยกินธาตุอาหารได้ดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็คือตัวอูเมสตรีมแถมฟรีทุกครั้งที่มีการซื้อ ทีออสสตรองโกรซิโกเคแล้วก็ตูเร่สตรองโกรนะครับด้วยอูเมสตรีมนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยคืออาวอนการ์ดนะครับพระเอกตลอดกาลนะหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่เป็นสารแพร่กระจายใบความเร็วระดับวินาทีที่แก้น้ำกระด้างได้น้ำกระด้างนี่ก็คือเป็นตัวที่ทำให้ประสิทธิภาพยาเนี่ยอาจจะลดลงได้นะครับถ้าน้ำมีฤทธิ์ของความเป็นด่างประสิทธิภาพยาการคุมก็จะลดลงนะประสิทธิภาพของยาก็จะลดลงไปด้วยเลยนะครับนี่ก็คืออาวอนกาดแก้น้ำกระด้างปรับสภาพน้ำนะแพร่กระจายไปในตัวเลยนะเพราะความเร็วนี่ระดับ วินาทีเดียวนะครับด้วยอาวอนกาดนะครับ ครับนี่ชุดนี้เลยเป็นชุดซิโก้เคสตรองโกรนะครับซิโก้เคสตรองโกรนี่เราแนะนำให้ฉีดในข้าวระยะตั้งท้องไม่ว่าจะเป็นท้องเล็กท้องใหญ่ยิงแขวหรือกำลังโผล่เพฉีดตัวซิโก้เคสตรองโกรได้นะครับแล้วก็เกษตรกรท่านใดที่อยากจะผสมยาเชื้อรานะครับยาหนอนกอยาหนอนม้วนใบข้าวก็สามารถผสมเข้าไปได้เลยเพราะไหนๆเราก็ฉีดแล้วนะครับเราไม่ต้องฉีดหลายรอบนะเราก็ใช้ตัวซิโก้เคสตรองโกรบวกกับยาเชื้อรายาหนอนกอได้เลยในระยะนี้เป็นระยะสำคัญมากอยากจะให้ฉีดกันนะครับครับทีนี้ก็มาดูอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเอามากๆหลังจากฉีดซิโก้เคเนี่ยออกรวงได้สุดออกรวงพร้อมๆกันแล้วนี่สิ่งที่เกษตรกรอยากได้ที่สุดของการทำนาก็คือเรื่องของน้ำหนักข้าวนะครับน้ำหนักข้าวนะครับทีนี้ตัวที่จะ ทำน้ำหนักข้าวได้ดีที่สุดในยุคนี้เลยต้องเป็นชุดนี้เลยครับ ตูเร่นะตูเร่สตรองโกรนะครับนี่คือตูเร่สตรองโกรนะครับครับสำหรับตูเร่สตรองโกรนี่เป็นตัวที่ช่วยในการเพิ่มน้ำหนักของเมล็ดข้าวของข้าวได้อย่างดีนะครับเราขายมาได้หลายปีแล้วก็มีการตอบรับจากเกษตรกรนี่สูงมากสำหรับตัวนี้เพราะเกษตรกรเอาไปใช้เพื่อการเร่งเมล็ดเต่งนะเมล็ดเต่งนี่เร่งเต่งอย่างเดียวเนี่ยน้ำหนักยังไม่ได้จะต้องมีปุ๋ยน้ำเข้าไปช่วยด้วยนะครับเพื่อการเพิ่มน้ำหนักโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นในชุดตูเรสตรองโกรนี่มีทั้งตัวเร่งเต่งแล้วก็ตัวทำให้เนื้อแน่น เพิ่มน้ำหนักได้ดีนะครับด้วยตูเรสตรองโกรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประกอบไปด้วยยาอะไรบ้างนะครับสำหรับตูเรสตรองโกรนะครับตัวแรกเลยแน่นอนตามชื่อเลยนะฮะ ตูเร่นะครับนี่คือตูเร่นะครับตัวนี้มาช่วยในเรื่องของการเร่งเมล็ดเต่งโดยเฉพาะเลยนะเม็ดจะเต่งเลยนะครับถ้าใช้ตัวตูเร่นี่นะครับก็คือเป็นตัวเร่งเต่งแต่เร่งเต่งอย่างเดียวน้ำหนักอาจจะไม่เยอะมากเท่าที่ควรนะครับเราจะต้องใช้ตัวธาตุอาหารนะตัวสตรองโกร4 24 26นะทำไมเราไม่เอาตัวท้ายสูงๆอย่างเดียวเลยนะครับในขบวนการทำงานนะธาตุอาหารจะต้องมีองค์ประกอบทุกตัวอยู่ครบนะครับขาดตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่ดีเท่าที่ควรแต่เราต้องรู้ว่าในระยะไหนข้าวต้องการธาตุอาหารตัวไหนเยอะอย่างช่วงกำลังสร้างน้ำนมนะฮะก็คือหลังจากสลัดเกสรนะพอมันออกรวงมาเสร็จเกสรหลุดหมดแล้วนะข้าวจะเริ่มก้มนะฮะระยะต่อไปก็จะเป็นการสร้างเพิ่มน้ำนมนะเพิ่มน้ำนมแล้วก็เพิ่มแป้งในระยะนี้นะครับที่ธาตุอาหารต้องการธาตุอาหารนี่ครบทุกตัวนะตัวใดตัวหนึ่งขาดนี่จะไม่ดีนะเพราะฉะนั้นตัวสตรองโกรนี่ก็ยังใช้สูตร 4 24 26 นะฮะตัวบางคนบอกอ้าวแล้วตัวฟอสฟอรัสยังมาเกี่ยวข้องอะไรในระยะนี้นะครับแต่ตัวโพแทสเซียมนี่เป็นตัวสายตรงเลยนะครับบางท่านนี่อาจจะใช้ตัวโพแทสเซียมเดียวๆเลยนะครับ อันนี้จะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับถ้าจะให้ดีนี่ต้องมีครบทั้ง3ตัวเพียงแต่ว่าไนโตรเจนในช่วงแรกเราไม่ต้องเอาเยอะนะเพื่อเกิดการยืดหยุ่นของเปลือกข้าวส่วนตัวฟอสฟอรัสทำให้เนื้อแน่นนะครับเนื้อแน่นนี่แหละครับตัวเพิ่มน้ำหนักแล้วก็โพแทสเซียมนั่นก็คือตัวแป้งทำให้น้ำหนักดีเพราะฉะนั้นฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนี่มีความสำคัญในระยะของการเพิ่มน้ำนมและก็สร้างแป้งตรงนี้มากจะทำให้ข้าวนี่น้ำหนักดีนะครับก็ใช้ร่วมกันกับตูเร่เนี่ยตัวเร่งเต่งและตัวนี้เป็นตัวเนื้อแน่นเพิ่มน้ำหนักด้วยสตรองโกรนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ เรายังมีตัวอูเม่แถมมาอยู่เหมือนเดิมนะตัวกระตุ้นการกินอาหารของต้นข้าวนะทำให้กินได้มากขึ้นได้เยอะขึ้นนะครับด้วยอูเม่สติมแถมมาทุกครั้งที่มีการซื้อยาชุดจากทีมไทยเจริญพาณิชย์นะครับแล้วตัวสุดท้ายเลยที่เราไม่เคยขาดเลยนะครับประสิทธิภาพจะดีขึ้นก็คือตัวอาวอนกาดนี่นะครับครับชุดนี้รวมกันเรียกว่า ตูเร่สตรองโกรนะชุดนี้1ชุดใช้ได้ถึง12ไร่นะครับ12ไร่นะครับนะตัวนี้ก็คือทำไมเราไม่จัดยาแค่ตัวเดียวๆหลายท่านก็ถามมาบ้างนะว่าซื้อแยกเป็นตัวตัวได้ไหมได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าการซื้อแยกนี่ราคาก็จะแพงกว่าปกติแต่ถ้าซื้อยกชุดนี่เราจัดโปรทำให้ราคานี่อยู่ในที่เกษตรกรนี่ใช้ได้แล้วก็ต้นทุนต่อไร่ออกมานี่ไม่ถึง100บาทนะครับไม่ถึง100บาทนะครับอันนี้ก็คือตัวเร่งเต่งเนื้อแน่นเพิ่มน้ำหนักในข้าวโดยเฉพาะจะทำข้าวได้น้ำหนักเยอะไม่เยอะก็อยู่ที่ระยะนี้แหละครับด้วยตูเร่สตรองโกรฉีดตอนหลังจากข้าวสลัดเกสรออกมาหมดแล้วกำลังสร้างน้ำนมและเป็นแป้งเป็นระยะที่เหมาะสมต่อการฉีดตูเร่สตรองโกรมากที่สุดเลยนะครับอันนี้ก็คือตูเร่สตรองโกรฉีดในระยะน้ำนมและแป้งเพียงครั้งเดียวเท่านั้น1ชุดได้12ไร่นะครับนี่ก็คือตูเร่สตรองโกรนะครับถ้าสำหรับเกษตรกรท่านใดนะสนใจอยากจะเอาไปใช้เพื่อการเพิ่มน้ำหนักในนาข้าวก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตร Channel ทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางที่เป็นแฮปปี้การเกษตร Channel แล้วก็ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาเลยนะครับเรามีกระจายอยู่ทั่วไปนะแล้วล่าสุดนี้เราเตรียมตัวจะขยายเข้าไปทางภาค อื่นๆกันบ้างแล้วนะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาแล้วก็เครือข่ายสื่อออนไลน์ทุกช่องทางของไทยเจริญไม่ว่าจะเป็นไอเต้าหนวดนะครับชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ข้าวออนไลน์นะแหกหมานการเกษตรของเฮียบอยฮาฮาอินเตอร์การเกษตรของน้องดิวนะครับแล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม